กางเกงเอวหลวมมากนะคะ นี่เราแก้เอาแต่ข้างหลังเข้านะคะเพื่อนๆ เอาแต่ข้างหลังเข้าขีดไปเลย ข้างละสองนิ้ว ข้างละ2 นิ้วนะคะ เอาง่ายๆเลย อันนี้เขาไม่ต้องการยุ่งยาก เขาบอกเอาง่ายๆ ขีดไปเลยนะคะเพื่อนๆ ขีดตรงมาเลย เอาสีแดงขีดนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นสีแดง เห็นไหมคะ ขีดแล้วสีแดง ตัดเลยนะคะ ใช้ความชำนาญตัดเลย ตัดออกเลย เพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ ตัดออกแล้ว เดี๋ยวเราไปเย็บใส่กันนะคะเพื่อนๆ เย็บเลยนะคะ ก็จับเย็บเลยตรงนี้ ผ้าเหนียวมาก ถ้าผ้าเหนียวอย่างเงี้ยก็จับเย็บเลยค่ะเพื่อนๆ เวลาเย็บมันจะดังตุบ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 เลยอะ เดี๋ยวเราไปเย็บกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเย็บกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ เอาแบบง่ายๆ ง่ายๆสไตล์เรา เรียบร้อย เอาหลังเข้าเฉยๆนะคะ เขาต้องการแค่หลังเข้า <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆชมกันใกล้ๆหน่อยนะคะ เรียบร้อย ใครสนใจติดต่อได้นะคะ Madam Kapi Tanner รับปะรับแก้ทั่วราชอาณาจักร ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ